ทำไมถึงมั่นใจมาออกบูธกับทางพุทธมณฑลสาย 5 ในงานนี้
ครับหนึ่งเลยก็คือPSI สาขาพุทธมณฑลก็คือติดต่อทำการเหมือนกับว่าทำการค้ากันมา
อืม
ตลอดนะ
ฮะ
ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็
ครับ
ช่วยโฆษณาสินค้าของ
ฮะ
PSI
ฉะนั้นแล้วมีงานอย่างนี้มาสร้างการรับรู้เราก็ไม่พลาดอยู่แล้ว
ครับผม
คาดหวังอะไรบ้างกับงานนี้
ความคาดหวังเหรอหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ดาวเทียมเนี่ยก็จะได้มีคนรู้จักมากขึ้น
ครับ
กรณีที่ว่า ยังไม่มีคนรู้จักมากแล้วก็มาในงาน
ฮะ ฮะ
แล้วก็ส่งเสริม สินค้า
ฮะ
ต่างๆของ PSI
ฮะ
แล้วก็โฆษณาที่ว่า กำลังสินค้าที่กำลังฮอตเลยก็คือจาน KU Band ของ PSI OK
โอเคใช่ไหมฮะมาสร้างการรับรู้ของเขา
ครับ ใช่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็จะมีพันธมิตรอย่างนี้นะฮะหมุนเวียนเปลี่ยนมาช่วยเราเรื่อยๆนะครับแต่ละร้านดาวเทียมนครปฐมนี้ก็เป็นเจ้าประจำนิดนึงละฉะนั้นแล้วเนี่ยในฐานะที่ ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้โอกาสตรงนี้เลยฮะโฆษณาร้านสักนิดนึงเผื่อใครยังไม่รู้จักและอยู่ในพื้นที่นี้ฮะ
ครับก็คือร้านดาวเทียมนครปฐมนะครับ
จ้ะ
ก็จะรู้จักกันในนามส่วนใหญ่เนี่ยจะผ่านเว็บไซต์บ้าง
ครับ
จะเรียกกันง่ายๆว่าผู้ใหญ่โรส
ร้านผู้ใหญ่โรส
ครับผมตั้งอยู่ที่ใกล้ใกล้แมคโครนครปฐม
ครับ
ตรงติดกับถนนเพชรเกษมเลย
ฮะ
ครับผม
ผ่านไปผ่านมารับติดตั้งด้วย
ติดตั้งด้วย service ด้วยคือของเราเป็นศูนย์ซ่อมบริการครบวงจรเลย
ขายสินค้าด้วย นะฮะ นี่ ฮะและถ้ามีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับจาน PSI ก็
เข้ามาติดต่อได้
ดาวเทียมนครปฐมได้เลย
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณน้องพัดมากๆนะครับยังไงขอให้ออเดอร์หลายๆชุดเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ส่งคำทักทายสุขสบายโอเคไหมจะอยู่ใกล้ไกลยังห่วงใยคิดถึงกันโอเควันนี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน คือความห่วงใยจากใจฉัน
และที่ผ่านสายตาคุณผู้ชมไปทั้งหมดแล้วนั้นก็คือภาพบรรยากาศของการออกกิจกรรมของ PSI พุทธมณฑลสาย 5 ที่ร่วมกับร้านดาวเทียมนครปฐมในงานมหัศจรรย์วันวิสาขบูชาโลก และเทปหน้าฮะเราจะไป Satupdate กันที่ไหนบรรยากาศจะคลึกครื้นแบบนี้หรือไม่คงจะต้องติดตามกันตอนต่อไปวันนี้ขอลากันไปด้วยบรรยากาศที่เปี่ยมบุญแบบนี้ สวัสดีครับ
ให้ทุกวันโอเค